เอาล่ะท่านผู้ชมสวัสดีนะ อยู่กับผมเช่นเคย TinnaCH เดิมเอง หรือ mod เอ้ย modpack เดิมนะ Fear Nightfall แน่ ไหนดูซิ หลังจากคลิปที่แล้วนะผมก็ไปเก็บของมาแล้วนะท่านผู้ชม อาจจะไม่ค่อยไปต่อเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เปิดมาเปิดแล้วนี่วะไม่ได้เปิด shader แต่ขอเปิด shader กลับมาแล้ว มันต้องเล่นมืดๆดีวะ แบบขอมืดมืดมืดมากไม่ได้นั่นจะบอกไว้ก่อน มาดูก่อนตัวไหนที่มันเป็นแบบพอสว่างมาก โอ้ย อ่าไหนดูอีกกันหนึ่งดิ เอาดูบน โอ้ยตัวนี้มืดตึ๊บ แต่ภาพสวย อืมขอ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 อีกรอบนะขอลองเปลี่ยนอีกรอบดูด้วยตัวนี้ โอเคได้อยู่ ไม่เป็นไรวะเอาตัวที่มันเซตมาตอนเริ่มแล้วกันนะผู้ชมปะออกตัวข้างบน Hysteria Shader ดูสบายตากว่านิดหน่อยถึงมันจะมืดก็เถอะ เออไม่ต้องแปลกนะผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนี่มันมีหลุมนะ creeper ไอ้ creeper รออะไรอ่ะ ผมเผาอะไรไว้บ้างเหล็ก silver อาจจะต้องไปหาแร่ต่อเนื้อเนื้อเรามีเยอะป่าวะ เนื้อมีพอนิดหน่อย เฮ้ย เสียงอะไรอะ ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ เออก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามีไม้ไหมโอเคมีไม้เรา เปลี่ยนพวกของหน่อยแล้วกันโล่ต้องคราฟโล่เพิ่ม เพราะว่าแบบ โล่เราไม่น่ารอดนะถ้าไปสภาพเนี้ยตัวนี้เอามาคราฟนี่เลย stick iron pickaxe เฮ้ย เป็น iron pickaxe เพิ่มมาหนึ่งด้วย อ่ะดาบด้วยอ่ะ เผื่อกรณีฉุกเฉินตอนนี้เราใช้ stone อยู่อ่ะโอเคเปลี่ยนเลย เอาไปเปลี่ยนเป็นเซตเหล็กเลยแล้วกันนะงั้น ไหนก็ไหนนะ อ่ะอันนี้ไม่ได้ใช้ เอา pickaxe มาใส่ดาบนี้ก็ทิ้ง โอเค เราควรคราฟเกาะด้วย กางเกงพอไหมกางเกงไม่พอ งั้นเอาแค่เสื้อมาก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม โซ่นี่ก็ทิ้งไปเลย ตีไม่กี่ทีก็แตกแล้ว ปิดไว้ก่อนให้ปลอดภัย ไปเดี๋ยวเราลงเหมืองกันต่อ อ้าว ไป ลงไป ลงไป เฮ้ย อื้อหือ ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ เราไปกันต่อเถอะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห ตายอีกแล้ว ตัวอะไรเนี่ย ไม่น่าเลย ไม่น่าห้าวเลยเมื่อกี้ พอดีไม่รู้ไง เรายังไม่รู้เลยว่ามันสู้ยังไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห เรียกลูกน้องอีกแล้ว มีไม้เหลือปะวะ ไปแล้วจ้า ตอนนี้ยังอยู่ปั๊บ ไปเลี้ยว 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 ไม่อยู่แล้ว ตรงนี้ต้องรีบเก็บเหล็กก่อนอ่ะ อย่างน้อยขอก่อเหล็กเต็มตัวไปก่อน ไม่แน่ใจว่ามันตีแรงหรือว่าแบบเกาะเรายังไม่หนาใช่ปะ แล้ว ตัวนั้นน่าจะเป็นเหล็กปะข้างบนอ่ะ ข้างบนน่าจะเป็นเหล็กตอนนี้เราได้เหล็กมากี่ก้อน สิบเอ็ด ตอนนี้ลีดลีดโอ ไม่รู้อ่ะจะทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อนอ่ะ ไม่มีพลาดอยู่แล้วระดับเนี้ย เน้นสะสมอ่ะ หาประโยชน์ทีหลังอ่ะ มองยากมาก คือถ้าดูยากยังไงบอกผมได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยน shader เป็นไอ้ shader ไอ้ที่มันดูง่ายๆ เอ้ยอัดอยู่ปะวะ โอเคอัดอยู่ แล้วไปแล้วไปแล้วไป ยังไม่เจอพวกอ้อยเลย นี่ก็ยิงจังเลย อืม เรียบร้อย ใครอ่ะ ไม่เห็นมันอ่ะไม่อ่ะ ชีวิตนี้ ต้องตายกี่รอบ โอ้ยเป็นไรเนี่ย ตายแล้ว ไม่เคยดีสักอย่าง โอเคเดี๋ยวทำตรงนี้เป็นสวนแล้วกันมา แรกเลย มา มา เอาแบบนี้แหละมา ไหนเนี่ย เองก็ใส่ไป เราจะได้แร่เพิ่มมาหกก้อนเราอาจจะต้องทำเป็นหมวก เฮ้ยอาปิดหมวกแล้วแบบนี้ เดี๋ยวจะทำรองเท้าเลย ของพวกนี้มันจะพอถึงไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทำที่ปลูกผักหน่อย ต้องทำถังน้ำ เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวได้ครบสองอันแล้ว พี่ไปตักน้ำก่อนแล้วกัน ไปดูดิมี อะไรปลูกได้บ้าง ที่แน่น่าจะมีแครอทอยู่อันนึง โกลเบอรี่นี่ปลูกเลยก็ได้นะพี่ใช่ไหมก็จะไม่ผิด โอเค บ้านรกๆนี่แหละ อบอุ่นดี ตกปลาดีกว่าตกปลาดีกว่าเว้ย อาหารน้อยมากอะตอนเนี้ยขอแบบ คือเราต้องมีเสบียงอะตอนนี้น่าจะใกล้คืนที่สี่แล้วมาคืนที่ห้าคืนที่สี่คืนที่ห้าแล้วนะ คือแบบ พูดง่ายๆก็คือแบบใกล้อันตรายแล้วโอ้ยน้ำปลาโอ้โห อ๋อไม่ต้องไม่ต้องโอเค ตกได้อะไรอะ อะไรอะ ลาฟอส อ๋อปลา เมื่อกี้นึกว่าไอเนี่ยนึกว่าได้เนื้อวัวดิบขึ้นมาอ่านผิด เราต้องเก็บอาหารไว้เยอะนะเพราะว่าดูทรงแล้ว คือผมไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าซอมบี้บุกคือมันบุกแบบไหนมันอาจจะบุกแบบตามล่าตัวเราเลยเหรอหรือว่าบุกแบบ มันเยอะกว่าปกติ แต่คิดว่า คิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะน่าจะแบบ ตาย สักเนี่ยต่ำกว่าสักสิบรอบ ไปเหมือนจะใกล้ค่ำแล้วเรากลับกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเนี่ยไปนี้ อืมเหมือนโอ้โหได้ของดีมานั่นน่ะ Efficiency สี่ ตกเลย ตกได้ Efficiency สี่ ได้รองเท้าเพิ่มมาหนึ่งคู่ไปเตรียมอาหาร เอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไม่รู้จะตายกี่รอบอ่ะคืนนี้ไกลอย่างวะไกลอย่างวะไกลเข้ามาแล้ว คืนนี้ น่าจะคืนนี้แหละโอ้โห มาแล้วว่าไง รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังไล่ล่าคุณ อืมแกเห็นหน้ากันระเบิดเลยเหรอ เออ เอาดิเอาดิเอาดิแอบหมดอะจังหวะเนี้ยเอาดิเอาดิแอบหมดอะจังหวะเนี้ยไม่สนอะเจอกันคืนหน้า คืนนี้ไม่ไหวอะโอ้ยมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยมันขุดบล็อกได้ด้วย เห็นไหมเมื่อกี้จะต้อง อาจจะต้องขึ้นอีกชั้นเอาดิไหนดูดิ มันเยอะขนาดไหนกันเชียววะเฮ้ย ตาอะไรอ่ะ เรืองแสงมาเลย คือแรกขอไปสู้แล้วกันไม่ไหวนะ อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะท่านผู้ชมต้องขออภัยนะ เพราะว่าแบบ คือผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ก็อาจจะต้องค่อยศึกษาไปหน่อย ช่วงนี้ผมก็อาจจะเป็นฟาร์มแร่ฟาร์มอาหารไปก่อนนะ เพราะว่าแบบ นั่นแหละ เขาโอ้โหผมยังไม่รู้ pattern การตีของพวกซอมบี้ของ mod นี่แหละ คือแค่ pattern มันก็ยากแล้ว มันตีเร็วมากอะเร็วไปเยอะเลยอะเฮ้ย อ๋อ ตกใจ โอ้โห ฝนตก ถ้าสติน่าจะลดเดี๋ยวเราต้องทำอะไรคุมหัวไว้หน่อย เอาดิอยู่ข้างล่างนั่นแหละร้องกันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ลงไปให้มึงแดกหรอก โอเคมาท่านผู้ชมเหมือนจะสว่างแล้วโอ้โห แล้วอยู่อะไรกันเพียบเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมปล่อยจอไว้นะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้ชิปหายแล้ว ดูดิ เออ โอเคสวย อืม โอเคถือว่าใช้ได้รอดผ่านมาได้ เราไปดูแครอทเราหน่อยดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้ขยายพันธุ์มา เฮ้ย ยิงจากอ๋อ โอเค ฟลินฟลินฟลินจะทิ้งอะไรดี เก็บไว้แล้วกัน เอาไว้แล้วกันนะ โอเคท่านผู้ชมผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ แหมจะหนีไปอัด Minecraft ก่อนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Minecraft เดี๋ยวหนีไปอัดโปเกมอนก่อนดีกว่าไหมเนี่ย เอาไปละมาเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะผู้ชมน่าจะเล่นยาวๆอยู่วันเนี้ยยังเล่นไม่เป็นเลยนั่นแหละปัญหา ถ้าเล่นเป็นน่าจะไปได้เร็วกว่านี้นะผู้ชมเอาละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะผมผมตินะ ในวันหน้าไปละบ๊ายบาย